อ่ะสวัสดีค่ะร้านเจ๊โหดนะคะ วันนี้ตามล่าลูกค้าสายโหดนะคะ ก่อนหน้านี้เอา10 นิ้วมา แล้วก็ไปเอา8 นิ้วสายโหดนะคะเพลา6 เมตรมา ใช้ดีไหมพี่
ดีครับ
ดีน้ำแรงเนาะ
ครับ
แล้ววันนี้มี เพลาข้อแข็งมานำเสนอสามารถต่อเข้าได้กับชุดเดิมมา เนี่ยค่ะเพลาข้อแข็ง นี่เลย สามารถใช้กับตัวเดิมได้ ใครต้องการเปลี่ยนเป็นเพลาข้อแข็งวางนาบลงกับดินเพลายาวอ่ะวางนาบกับดิน วางพิงกระบะสิ นี่เพลาข้อแข็ง จะมาเทสทดสอบให้ดูถึงนาเลย สนใจ ให้ทดสอบไหมพี่
สนใจครับ
เอาเลยเนาะแล้วก็จะขอยืมรถไถนาพี่ด้วย
ครับผม
ไปเราไปเทสทดสอบกัน ไปเลยค่ะ
อ้าวคือไปหมดแล้ว
เอาไงเอานี่ไปแค่กล่องเดียวพอ
อันนี้นะคะ ลูกค้าพ่วง2 ชุดนะคะปั๊มโข่ง4 นิ้ว2 ตัวนะคะสูบน้ำออกจากนานะคะดูนะคะดูนะคะดูนะคะ นี่ เดี๋ยวมาเจอปั๊ม สายโหดนะคะ8 นิ้วเพลาข้อแข็งค่ะเดี๋ยวถ่ายทำให้ดูนะคะ เตรียมตัวดูนะคะเอาไปดูทางน้ำออกได้4 นิ้วแรงขนาดไหนมา เดี๋ยวไปดูเซ
ถ่ายรอบรถ
นี่นะคะ สายส่งน้ำตัวเดิมนะคะ ใช้มาถึง2 ปียังพี่นนท์ สายส่งน้ำถึง2 ปีแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
2 ปีแล้วนะคะ ที่ไปเอาปั๊มสายโหดมาใช้งาน เพลาขาดไป2 รอบ
ไม่ร่ำไหลไอก็
อย่าพูดล่ำไร <laughs> อายเขา เพลาขาด2 รอบนี่ไม่ใช่เพราะพี่นนท์นะคะ รอบแรกนี่ ญาติกันยืม รอบที่2นี่พ่อตาทำขาดนะคะ แต่ไม่กล้าพูดอะไร เพลาข้อแข็งนะคะ ประกอบยังไง ขั้นตอนแรก เอาเพลา แกน เขาเรียกอะไรวะ เพลาตุ๊กตาฝั่งวินนะคะ
บางวิน
มันจะมียอยมาให้พร้อมนะคะ ครบ จบสูตรนะคะ วิธีการประกอบเอาตั้งแท่นเดิม ท้ายรถไถนะคะ ตั้งบนแท่นเลยมูเล่ก็ใช้หน้าเดิมค่ะ หน้า18เนาะ หน้า18ตัวปั่นกลับสำหรับรถไถนะคะ คันนู้นก็มี คันนี้ก็มีนะคะ ก็ต่อเพลานะคะ ไป
ไปบน
นี่นะคะ ประกอบ แท่น มูเล่ ยอย ใส่กับ ท้ายรถไถนะคะ
ก้อนนี้
แล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะประกอบ เพลานะคะเพลาข้อแข็งนี่ค่ะเพลาข้อแข็งค่ะเพลาข้อแข็งนะคะเข้าหัวปั๊มนะคะ ประกอบเหมือนกันค่ะไส้เพลาก็เป็นสลิงเหมือนเดิมนะคะ ตัวหนอนขันเข้าเหมือนเดิมเลย ง่ายๆอิฟฟี่สเลมปิ้งค่ะนี่ เพลาข้อแข็งนะคะช่างโด่งต่อเข้าไปแล้ว
ขึ้นมายิงได้ไหม
พอประกอบ ตัวไส้เพลาเสร็จแล้วต่อไปก็เอาแกนข้างนอกนะคะ ดันเข้ามา นี่ค่ะ
โอเคครับ มือกับบัดดิ้นแล้วเนี่ย
ใส่น็อต3 ตัวนะคะ เหมือนกัน
ผมไม่ขึ้นไม่ท่วมเลยคือไม่ทำเลย
ต่อไปนะคะ ก็เอาเพลาท่อนที่2มาเข้ากับ
แล้วมันคือมันดันไปนี่
ยอย นี่เลยค่ะ
เข้ากันแล้ว ออกจากนาเนี่ย ดีกว่า
ต่อเข้าเหมือนกับตัว เพลาข้ออ่อนเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ
ไม่หลาย
ไส้เพลาดึงออกมา
หลายก็เข้าหน่อยเดียวนะ
ขันน็อตเข้า
ไม่ได้เกี่ยวก็ทางนี้หรอกรับไม่ขึ้นไปแล้วทำอย่างผมได้กินข้าวแก่ เนี่ยเข้าเราผมก็ตีมันเข้ากันไง
แล้วก็ร้อยน็อต3ตัวเหมือนเดิมนะคะ
เพราะวานเข่าแค่นั้นเลยแม่ตักนี่ก็แท้ เออจะว่าจะกวาดเป็นจากโลกวันนี้ ครับ ดูใส่เข้าด้วย เดี๋ยวที่นี่เลี้ยงที่นี่วานเข่าล้อมัน
สูบเองก็ไม่แห้งมันเป็นไหนเป็น
เอาแล้วนะ น้องไปทาหัวเนี่ย
ว่ามันเข้าท่อหรือไปดูน้ำท่อกับมันเข้า
เดี๋ยวแบบใหม่
ครับ
สายอ่อนเนี่ยแบบ
ไม่ใช่สายอ่อนนี่คือรุ่นใหม่ของเขา เลยมันหายที่มันขาด อ๋อ คนมือตีนหนักๆอ่ะใช่อย่างงี้ คนขี้ข้านนะแต่คนขยันขยันต้องใช้
เรียบร้อยค่ะ
ดีเลย
ดีเลยมั้ย ไม่ต้องทำไมเลยเนาะ
ไม่ต้องทำอะไรเลยหนุนกองดินตรงนี้พอดีเลย
เพลา2 เมตรแล้วก็อยู่กับปั๊มอีก2 เมตรนะคะ รวมใช้2ท่อนเป็น4 เมตรค่ะ
ต้องลองละ เอ๊ะข้างในอยู่
ท่อนนี้เสร็จแล้วนะคะแล้วก็ใส่ท่อนข้อต่อ เพลากลางนะคะ เป็นแบบสวมไว้นะคะเจ๊สั่งแบบสวมไว้ให้เลยนี่ค่ะ พี่นนท์มา ปั๊ม สายอ่อนเพลาข้อแข็ง
ว่าใส่สายปะ
สวมใหม่
ใช่ยัง เอาสายลงก่อนสายใส่สายก่อน
ต่อสายส่งน้ำก่อนค่ะ นี่นะคะ ท่อนที่2เพลาที่2นะคะท่อน2ต่อหัวปั๊มก็ใส่สายส่งน้ำเพราะเราจะต่อ เพลาแค่2ท่อนนะคะ2ท่อนถึงน้ำแล้วค่ะ ย่อยเรียบร้อยต่อสายส่งน้ำเตรียมต่อหัว ปั๊มแล้วก็โยนลงน้ำค่ะ สายส่งน้ำหน้า8นะคะทาคาร่าใช้มา2 ปีไม่มีแตก ระวังอย่างเดียวระวังหาย สายส่งประกอบสายส่งน้ำเสร็จแล้วนะคะก็เอาเพลาข้อแข็ง ลงน้ำเดี๋ยวจะต่อเข้า ระหว่างเพลาให้ดูนะคะ นี่ พอยัง
เหงื่อก้อน เหงื่อแตกเหงื่อแตก ไอ้คลิปล็อกวันนี้นะแน่นอนเนี่ย ครับ
เป็นรุ่นสวมไวเลยนะคะเพลา ตรงเพลาข้อแข็งเรา นี่นะคะสวมไวล็อกนี่เสร็จแล้วค่ะ ยกหัวดำให้ดูหน่อยค่ะหัวปั๊ม ปั๊มสายโหดจริงไหมนี่8 นิ้วสายโหดนะคะ โอเค วางลง เรียบร้อยค่ะ เข้ากับยอยเรียบร้อยนะคะ ประกอบนี่ถึง10 นาทีไหมนะพี่นนท์ ไม่ถึง10 นาทีนะคะ ช่างมา2 คนช่างโด่งกับช่างธงนะคะ อ่ะปลดนะคะจะต่อเพลาอีกท่อนหนึ่งเนี่ยค่ะ ปลดปุ๊บแล้วก็ถอดออกได้เลยนะคะ เนี่ยทำงาน2 คนกับเมียได้นะคะอันนี้แค่ตัวอย่างช่างกับพี่นนท์เจ้าของสถานที่เจ้าของนานะคะ เขาต่อสวมไว้เจ๊ยื่นให้นะคะมือเจ๊นะคะตะกี้เนี่ย มือยาวเป็นนีน่าค่ะ สวมไว้นี่ เห็นไหมคะ นี่ใต้ข้อศอกช่างธงเนี่ยค่ะ สวมไว้สวมไว้ นี่ใส่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ท่อนนี้เอาขี้ดินออกกันค่ะ เอาสวมเข้าไปเลยนี่ สวมไว้ ปุ๊บปั๊บเสร็จดันลงไปค่ะ แล้วก็จะต่อ กับท่อนที่2นะคะหัวไม่ถึงดินนะคะหัว ลอยกลัวเพลาหักนะคะก็เลยต่อ อีกท่อนหนึ่งทั้งหมด3ท่อนเป็น6 เมตรนะคะ นี่สวมไว้เห็นชัดๆค่ะ ลูกค้าอยากดูอันที่ ครบจบต้องดูวิดีโอเจ๊โหดนะคะที่ลูกค้ารีวิวมาเขาอาจจะทำให้ไม่ครบ
เอา ค้อนนั่นน่ะ
นี่นะคะสวมไว้ ล็อกไปแล้วนะคะเฮ้ยลองกดอีกทีนึงแล้วก็ล็อกใหม่ดิ สวมไว้
เราต้องหาอะไรมามัดไหม มันเด้งได้เลย
เสร็จเรียบร้อยนะคะ คราวนี้ คล้องสายพาน2เส้นมูเล่18นะคะฝั่งทางปั๊มเปลี่ยนไม่ได้5 นิ้วค่ะถ้าจะใช้กับเครื่องยนต์เบนซินดีเซลก็ตัวเล็กใช้มูเล่8นะคะ
เดี๋ยวท่านหลบเดี๋ยวก็
สตาร์ทเลยนะคะ ลองเลยค่ะปั่นเลย นี่เอาข้อแข็งนะคะสตาร์ทปุ๊บน้ำมาปั๊บปั๊บปั๊บค่ะ นี่ค่ะ เอาธงจับสาย ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวค้อน ปั่นต่อเลย อาธง ถอยหน่อย ดูนะคะเขาข้อแข็งก็โหดพอกัน นี่ค่ะ สายตรงน้ำ20 เมตรเหมือนเดิมนะคะ นี่ ดึงมาซ้ายๆหน่อยน้อง เหมือนเดิม ความโหด สายส่งน้ำงอ20 เมตรนะคะ ลองเร่งได้ไหม เร่งเครื่องเลย นี่นะคะ สายส่งน้ำ ลองเร่งให้หน่อย นี่เร่งแล้วนะคะ ดูลองเร่งนะคะ ซ้ายๆหน่อยซ้ายๆ ถ้าเร่งแล้วคนจับสาย เกือบตายเลยนะคะนี่ เดี๋ยวก่อนว่างั้น ทงไม่ไหวนะคะทงไม่ไหวขยับปรับสายก่อน เร่งเครื่องไม่ได้บอกแล้วนะคะสายโหดนี่ อันนี้เร่งเครื่องนะคะ สายมาเต็มแล้วนะคะ ดูนะคะ เอาจับแค่นั้นแหละประคอง เร่งเลย โอ้ ไปดูนะ นี่นะคะยกให้ดูเห็นๆนะคะ ว่าน้ำมาเต็มสาย เพลาข้อแข็ง สายหด แรงเหมือนเดิมค่ะ สำหรับ ท้ายเรือ ต่อท้ายแพนะคะ นี่ น้ำแรง โอเคปล่อยวางเลย วางไปทางนู้นเลยทง หนักมากนะคะ เอาทงลองเร่งเครื่องดิจักหน่อยปล่อยไว้งั้นเนี่ย รอบเท่าไหร่อ่ะ ทง ไม่ขึ้น
รอบไม่มี
เราใช้ถัง
พี่นนท์ถือสายหน่อยไม่ได้เหรอ ดินตรงนี้แหว่งไปแล้วนะคะดินตรงนี้แหว่งไปแล้วนะคะเนี่ยเห็นบอก นี่นะคะเจ้าของนา สุดๆถือไม่ไหวแล้วนะคะเอาเลย เร่งเต็มแม็ก1 2 3 <laughs> โอเค รู้ว่าแรง นะดินหายแหว่งไปแล้วนะคะดินแหว่งไปแล้ว โอเคแรงไหมพี่นนท์
แรงครับ
แรงนะ นี่สุดๆสุดยอดเห็นไหม
เอาลงไปตรงนั้นสักหน่อยวะ เดี๋ยว
เอาเลย ปั่นเลย นี่นะคะเพลาข้อแข็งนะคะ8 นิ้วสายโหดเพลาข้อแข็ง ปั่นปุ๊บน้ำก็มาปุ๊บปั๊บนะคะ นี่ เรียบร้อย สูบน้ำออกจากนานะคะ30 ไร่ ลองเร่งดิ ปลายสายจะแรงกว่าเดิมไหม เร่งเลย สายไม่ขาดหรอกรุ่นนี้ทากาล่า นี่ลูกค้าใช้มา2 ปีแล้วนะคะ เร่งอีก เอาสุดไหมพี่นนท์
ถ้าอยากให้แรงปั่นรอบไวเลย ปั่นอีกรอบนึงไม่ต้องเร่งขนาดนี้หรอก
ปั่น 750เลย
ดึงถอยหลัง ดึงโรตารี่ถอยหลัง
ต้องหาทางให้เขาเลยเนี่ย
โรตารี่ ตรงจับไหมรับ
มันได้ร้อนของเขาอะ
ได้ไหม
โอ้ยแรงกว่าเก่าเยอะแยะ
วาย โอ้ จับไม่อยู่อ่ะ
นี่คือเราปั่นรอบไวไงครับ
พอปั่นรอบไวจับสายไม่ได้เลยนะคะ โอ้จับไม่ได้ วายปั่นงูว่าแบบน่ะ ปั่นรอบไวนะคะเอาเต็มแม็กเลย รอบ750นะคะดูนะคะว่าจะแรง สุดติ่งขนาดไหน <laughs> ว่าแล้วบ่ไหว อ่ะไม่เป็นไรจับแค่สายตรงนั้นแหละพี่ โอ้โห ดูเอา น้ำแรงไม่แรงหดอย่างเหมือนเดิมไหม พอก่อน สุดนะคะ
เดี๋ยวมันจะไม่
เอาแค่ครึ่งเดียวนะจ๊ะคนจับไม่ไหว สวยงาม ป่าราบเลยนะคะป่าราบเลยนะคะ ไม่ต้องถางหญ้าค่ะ โอเค แรงสุดติ่งนะคะ สายโหดถ้าใช้กับรถไถ สุดยอดค่ะ จับเพื่อให้ดูน้ำนะคะว่าน้ำมันแรงขนาดไหน พอเหลือต้นสัตว์อ่ะพอ น้ำแรงสุดติ่งแล้วนะคะ พอ โอเค อ่ะ เอาสายลงแล้วก็สูบทิ้งอย่างเดียวนะพี่นนท์เนาะ
ครับผม
ขอบคุณมากๆ เจ้าของสถานที่กับรถไถดีๆ อีกหนึ่งคัน นี่นะคะ
ปั่นรอบไปแล้ว
ตา
อ๋อตัวปั่นอยู่ตรงนี้
ปั่นเลย ธรรมดาพอ เหนื่อยแล้วเว้ย นี่นะ ยังไม่ได้เร่งเครื่องดีเลย มาแล้วนะคะน้ำ
แห้งแล้วอะ
รู้สึกสะเทือนอะกลางนา โอ้ดินน่ะถล่มทลายเลยอะเนาะ ต้นไม้ป่าราบเลยนะคะ เนี่ย เอาแค่นี้หรือน้ำจะแห้งทันบอ เอาแรงกว่านี้บอไม่ได้จับแล้วฮะ
พอแล้ว
มันเปลืองน้ำมันหรือ
มันยังไม่อยู่
ยังใหม่
มันได้สัก2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงก่อน
อัดบารมีไว้แล้ว
เราจะ มันยังไม่ไหม้เรายัง
อัดไว้หลายแล้ว
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ร้านเจ้โหดการเกษตร จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอทางการเกษตรใหม่ๆ ได้ทั้งช่องเพจ YouTube TikTok และ LINE ติดต่อได้ในเวลางานเท่านั้น วันจันทร์ถึงวันเสาร์